เอาละครับขอสวัสดีผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกท่านเลยนะครับผู้ชายคนนี้เขาก็เป็นทั้งตำรวจแล้วก็เป็นจิตแพทย์ด้วยเรื่องที่ถนัดที่สุดของเขาก็คือการเจรจาต่อรองแต่ว่าอยู่มาวันหนึ่งเขาก็เพิ่งรู้ว่าหลานสาวเขาหายตัวไปซึ่งมันก็ไม่ใช่แค่หลานสาวเขาคนเดียวที่โดนจับมันก็มีผู้หญิงวัยรุ่นอีกหลายคนที่โดนแบบเดียวกันและคนที่ทำเรื่องแบบนี้มันก็เรียกตัวเองว่าคาสโนวาและคนที่เรียกตัวเองว่าคาสโนวามันก็ต้องการสร้างฮาเร็มเป็นของตัวเองเพราะงั้นมันก็เลยไล่จับผู้หญิงที่มีความสามารถหน้าตาดีมาเป็นทาส SEX ของมันและสุดท้ายตำรวจคนนี้เขาจะตามหาตัวหลานสาวเขาเจอไหมหรือว่าหลานสาวเขาต้องการเป็นทาส SEX ไปตลอดชีวิตและคลิปนี้ก็จะมาสรุปเนื้อเรื่อง Kiss the Girl ถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับ ตำรวจคนนี้เขาก็มีชื่อว่าอเล็ก นอกจากเขาจะเป็นตำรวจเขาก็ยังเป็นจิตแพทย์ด้วย แล้วงานที่อเล็กถนัดก็คือการเจรจาต่อรอง แล้ววันนี้ก็มีคดีที่เมียยิงผัวตัวเองตาย เพื่อนของเขาก็บอกว่าถ้าดูจากประวัติไอ้ผัวเมียคู่นี้ก็เลิกกันหลายรอบแล้ว แต่ว่ารอบนี้ดันจบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ไอ้คนเป็นเมียก็ล่อซะผัวตัวเองพรุนเลย และส่วนตัวเมียตอนนี้ก็ขังตัวเองอยู่ในห้อง และทางเราก็รู้สึกว่าเธอน่าจะมีปืนอยู่ด้วยมั้ง แล้วพออเล็กลองดูที่เกิดเหตุรอบๆ เขาก็คิดว่าเดี๋ยวเขาไปคุยเองดีกว่า เพื่อนก็ถามว่าจะเอาเสื้อเกราะกันกระสุนด้วยไหมอเล็กเขาก็บอกว่าเขาไม่เอาหรอก เขาก็คิดว่าเขาน่าจะคุยรู้เรื่อง แล้วพออเล็กเขาเปิดประตูห้องมาคุย ไอ้นี่เขาก็กำลังอมปืนอยู่เลยหิวหรือไงลูก อเล็กเขาก็บอกว่าช่วยคายปืนออกมาก่อนได้ไหม หรือไม่ก็เอาไปจ่อที่ขมับแทนก็ได้มีค่าเท่ากันเลย พอดีเขาอยากคุยด้วยสักเรื่องสองเรื่อง ผู้หญิงที่ชื่อไดแอนคนนี้เธอก็ยอมทำตาม อเล็กเขาก็รู้แหละว่าที่ไดแอนยิงผัวตัวเองเนี่ยเพราะว่าเธอโดนทำร้ายร่างกายบ่อยมาก แต่ว่าถ้าเกิดคุณฆ่าตัวตายตรงนี้ก็จะไม่มีใครเข้าใจเรื่องที่เกิดขึ้นเลยนะ เพราะงั้นเขาก็อยากจะบอกว่าเขารู้จักทนายเก่งๆอยู่คนหนึ่ง ถ้าเกิดว่าคุณอธิบายให้ศาลเข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น เขามั่นใจเลยว่าไดแอนต้องได้รับความเป็นธรรมแน่นอน แล้วพอคุยไปคุยมาสุดท้ายไดแอนเธอก็ยอมคืนปืนให้ เพราะว่าที่จริงเธอก็ไม่ได้อยากฆ่าผัวตัวเองเลย แต่เธอก็ทนไม่ไหวจริงๆ เพราะว่าเธอโดนทุบตีทุกวัน แล้วพอเคลียร์คดีนี้จบอเล็กเขาก็กลับมาที่บ้าน แล้วพอกลับมาถึงบ้านเขาก็เพิ่งรู้ว่าหลานสาวของเขาหายตัวไป ตำรวจที่เขตนั้นก็พยายามตามหาแล้วแต่ว่าก็ยังหาไม่เจอเลย อเล็กเขาก็บอกให้ญาติของเขาใจเย็นก่อน เดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวเขาจัดการเอง แต่ว่าปัญหาก็คือพื้นที่ที่หลานสาวของเขาหายตัวไป มันเป็นเขตนอกเหนืออำนาจของอเล็ก แล้วพอเขามาที่สถานีตำรวจที่รัฐนี้ เขาก็เพิ่งเห็นคดีคนหายเยอะขนาดนี้เลยเนี่ย แล้วแต่ละคนก็เป็นเด็กสาวช่วงมหาลัยทั้งนั้น และหลานสาวเขาเองก็เป็นหนึ่งในนี้เหมือนกัน จากนั้นตำรวจ2คนนี้ก็เดินเข้ามาคุยกับอเล็ก ตำรวจ2คนนี้ก็มีชื่อว่านิกกับเดวี่ เราก็รู้เรื่องแล้วที่คุณติดต่อมาเพื่อมาหาหลานสาวที่นี่ ซึ่งทางเราก็ได้รับแจ้งพอดีเลย มีคนเจอศพผู้หญิงคนนึงโดนมัดอยู่ในป่า ทั้งสองคนก็เลยชวนอเล็กไปดูที่นั่นด้วย เพราะว่าพวกเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใช่หลานของอเล็กไหม ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีการเจอศพของผู้หญิงมาแล้ว2ศพ แต่ละคนที่โดนจับมาก็ไม่มีพยานรู้เห็นอะไรเลย แล้วหลังจากนั้นคนร้ายมันก็จะจับผู้หญิงพวกนี้เปลือยแล้วก็มัดไว้กับต้นไม้ จากนั้นก็มีการตัดผมของพวกเธอด้วยส่วนหนึ่ง และศพก่อนหน้านี้คนร้ายมันก็ทิ้งข้อความฝากไว้ด้วย มันก็บอกว่ามันคือคาสโนวานักรักผู้ยิ่งใหญ่ และในที่เกิดเหตุที่นี่คนที่ตายเธอก็มีชื่อว่าเมแกน เธอก็โดนจับมัดไว้กับต้นไม้แล้วก็ปล่อยให้สัตว์ป่าจัดการ และผู้กำกับที่คุมที่นี่อยู่เขาก็มีชื่อว่าแฮตฟิลด์ เขาก็รู้แล้วว่าอเล็กต้องการมาตามหาหลานของตัวเอง แต่ถ้าเกิดว่ามายุ่งในคดีอื่นในพื้นที่ของเขารับรองว่ามีเรื่องแน่ จากนั้นอเล็กเขาก็ได้เจอคนรู้จักของเขาคนหนึ่งที่มีชื่อว่าคาย ซึ่งคายเขาก็อยู่ FBI ที่ถูกส่งมาสืบคดีนี้ด้วยเหมือนกัน คายเขาก็บอกว่าหลักฐานทั้งหมดที่ได้จากที่เกิดเหตุ หลักฐานแต่ละอย่างแทบสืบหาคนร้ายไม่ได้เลย อุปกรณ์ที่คนร้ายใช้อย่างเช่นเชือก มันก็เป็นเชือกส่วนใหญ่ที่คนนิยมชอบใช้ หรือว่าหลักฐานอย่างอื่นที่เจอก็เป็นหลักฐานที่หาได้ทั่วไป ไอ้นี่มันก็ไม่ทิ้งหลักฐานอะไรเลยที่เป็นรายละเอียดเฉพาะเจาะจง และผู้หญิงทุกคนก่อนที่เสียชีวิตก็โดนข่มขืนกันมาทั้งนั้น จากนั้นพออเล็กเขากลับไปที่สอนอเขาก็ลองวิเคราะห์ดูว่าเหยื่อแต่ละคนถูกเลือกเพราะอะไร นอกจากเรื่องอายุน้อยหน้าตาดี ผู้หญิงแต่ละคนก็มีความสามารถหรือว่าความฉลาดกันทั้งนั้น แล้วผู้หญิง 10 คนที่นี่เขาจับตัวไป เราหาศพเจอจริงๆ ตอนนี้ก็มีแค่ 3 คน เขาก็รู้สึกว่าฆาตกรคนนี้มันไม่ได้ฆ่าเพราะว่าอยากฆ่าเลย มันทำเหมือนว่ามันกำลังสะสมผู้หญิงพวกนี้ ถ้าคนไหนไม่ใช่สิ่งที่มันต้องการมันก็จะกำจัดทิ้ง แล้ววิธีที่มันทำแต่ละอย่างก็เหมือนการลงโทษ อเล็กเขาก็ยังไม่เข้าใจหรอกว่าทำไมมันถึงลงโทษผู้หญิงพวกนี้ ทีนี้เรามาดูอีกด้านหนึ่งบ้าง ผู้หญิงคนนี้เธอก็มีชื่อว่าเคท เคทเธอก็คือผู้หญิงสวยคนหนึ่งและตอนนี้เธอก็เป็นแพทย์ฝึกหัด งานอดิเรกของเธอก็ชอบต่อยมวยมั่งอ่านหนังสือมั่ง และระหว่างที่เธอกำลังนอนอยู่ อยู่ๆก็มีผู้ชายคนหนึ่งสวมหน้ากากบุกเข้ามาในบ้านของเธอ แล้วพอเธอฟื้นมาอีกทีนึงเธอก็มาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ แล้วพอเคทเห็นนายนี่เธอก็ตกใจนี่มึงมาจาก The Masked Singer ปะเนี่ย แต่นี่เขาก็ไม่ได้มาร้องเพลงอะไรหรอกแม่งกะล้วงอย่างเดียวเลย แล้วก่อนอื่นเขาต้องขอเตือนก่อน การอยู่ที่นี่มันก็มีกฎอยู่แค่ไม่กี่ข้อ ห้ามหนีห้ามทำร้ายกัน แล้วก็พยายามอย่าส่งเสียงร้องให้ใครช่วยด้วย จากนั้นพ่อหนุ่มคนนี้เขาก็ฉีดยาให้เคทแล้วก็เรียบร้อยเลย พอเคทเริ่มได้สติเธอก็ตะโกนถามว่ามีใครอยู่ข้างนอกไหม แล้วคนที่อยู่ข้างนอกก็บอกให้เงียบก่อนเดี๋ยวก็โดนฆ่าตายกันหมดหรอก และผู้หญิงทุกคนที่หายตัวไปก็โดนจับไว้ที่นี่กันหมด ทีนี้เคทเธอก็ถามว่าแต่ละคนชื่ออะไรกันบ้าง ซึ่งแต่ละคนก็บอกชื่อของตัวเอง รวมทั้งไนโอมิหลานของอเล็กที่โดนจับไว้ที่นี่ด้วย และส่วนทางด้านอเล็กเองเขาก็พยายามหาเบาะแสทุกอย่าง อย่างเช่นไปถามแฟนของไนโอมิว่ารู้เรื่องอะไรมั่งไหม รู้ว่าอย่างอาจารย์ที่ปรึกษาของไนโอมิ แล้วสาเหตุที่อเล็กมาถามอาจารย์คนนี้ก็เพราะว่าเขาได้ยินข่าวลือของอาจารย์คนนี้มาเยอะเรื่องที่ชอบล่อนักศึกษาของตัวเอง แต่อาจารย์แสกเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้เรื่อง แล้วพอไม่ได้ข้อมูลอะไรเลยอเล็กเขาก็กลับมาที่ห้องของเขาก่อน จากนั้นอยู่ๆก็มีคนส่งรูปมาให้อเล็ก มันก็เป็นรูปผู้หญิงแก้ผ้าที่โดนมัดเอาไว้ แล้วพออเล็กเห็นว่ารูปนี้ส่งมาจากคาสโนวาเขาก็รีบวิ่งออกไปตามตัวมัน แล้วพอวิ่งออกมาเขาก็ไม่เจอใครเลย จากนั้นอเล็กเขาก็เอาเรื่องนี้ไปบอกตำรวจคนอื่น และข้อความที่คนร้ายเขียนมันก็เขียนแค่บอกว่ามันต้องการหาผู้หญิงเพื่อมาเป็นทาส SEX และถ้ามาเขียนมาแบบนี้งั้นก็แสดงว่าผู้หญิงบางคนที่โดนมันจับไว้ก็อาจจะมีชีวิตอยู่ และส่วนทางด้านเคสตอนนี้เธอก็ซ้อมมวยกะว่าจะบวกเต็มที่เลย แล้วพอถึงเวลาที่พ่อ The Masked Singer เขาเดินเข้ามาในห้อง มันก็สั่งให้เคสยื่นแขนมาเพราะว่ามันจะฉีดยาให้ และส่วนเคสเธอก็แกล้งทำเป็นมึนยาตัวเก่าอยู่ แล้วพอพ่อ The Masked Singer เขาเผลอเธอก็รีบวิ่งหนีออกมา ระหว่างวิ่งหนีเธอก็หน้าทิ่มไปวิ่งไปล้มไป และสุดท้ายเธอก็มาตันอยู่ที่หน้าผาตรงเนี้ยแต่สุดท้ายเคสเธอก็ตัดสินใจกระโดดลงไปดีกว่าแล้วแถมเธอก็ยังรอดชีวิตเพราะว่ามีคนมาเจออีกทีนี้ทั้งตำรวจทั้งนักข่าวก็รีบมากันที่โรงพยาบาลแต่ว่าหมอเธอก็สั่งห้ามให้ใครเจอกับเคสทั้งนั้นเพราะว่าตอนนี้เธอยังมีอาการช็อกอยู่เลยแต่ว่าอเล็กเขาก็ขอหมอว่าเขาอยากเจอเคสเป็นการส่วนตัวเพราะว่าตอนนี้หลานสาวเขาเองก็โดนจับไปเหมือนกันทีนี้หมอก็เลยยอมให้แค่อเล็กคนเดียวที่เข้าไปดูเคสได้แต่ว่าตอนนี้เคสเธอก็ยังไม่ฟื้นขึ้นมาเลยแล้วพอเธอเริ่มได้สติขึ้นมาอเล็กเขาก็ถามว่าที่ที่คุณโดนจับไปเนี่ยมีคนอื่นโดนจับไปด้วยอีกไหมเคสเธอก็บอกว่ามีแล้วที่นั่นมีผู้หญิงที่ชื่อไนโอมิไหมเคสเธอก็จำได้ว่ามีคนชื่อนี้อยู่อเล็กเขาก็โล่งและที่หลานของเขายังมีชีวิตทีนี้พอเคสเธอเริ่มอาการดีขึ้นอเล็กเขาก็อยากให้เคสลองนึกดูว่าตอนที่เธอโดนจับเธอจำอะไรได้บ้างแล้วพอเคสเธอลองนึกดูไอ้คนที่มันจับเธอไปเธอก็ไม่เคยเห็นหน้ามันเลยด้วยซ้ำเพราะว่าไอ้คนนี้มันก็ใส่หน้ากากตลอดเวลาแล้วตอนที่เธอวิ่งหนีออกมาเธอก็ไม่เห็นอะไรเลยนอกจากป่าทีนี้พออเล็กเขาไม่ได้ข้อมูลอะไรส่วนนี้มาแต่ว่าจากผลตรวจของเคสไอ้ตัวยาที่เธอโดนเนี่ยมันก็เป็นตัวยาที่มีชื่อว่าซิตตอนใน5ปีที่ผ่านมาแพทย์ที่สั่งตัวยานี้มาใช้ก็มีประมาณ10กว่าคนแล้วมันก็มีแพทย์ศัลยกรรมคนหนึ่งที่สั่งตัวยานี้ไปด้วยแต่ว่าในทางศัลยกรรมตัวยานี้มันก็ไม่จำเป็นต้องใช้เลยเพราะว่าตัวยานี้ส่วนใหญ่มันใช้เกี่ยวกับเรื่องของคีโมมากกว่าและแพทย์คนที่สั่งยาตัวนี้เขาก็มีชื่อว่าลูดอฟและลูดอฟตอนนี้เขาก็อยู่ที่ลอสแอนเจลิสมันก็แปลกอย่างหนึ่งที่ลอสแอนเจลิสเองก็มีคนหายคล้ายๆแบบนี้เหมือนกันเคสเธอก็สงสัยนิดหนึ่งไอ้คนร้ายคนนี้มันลงมือทั้งสองเมืองเลยเหรอที่ลอสแอนเจลิสก็โดนที่แคลิฟอร์เนียที่นี่ก็โดนอเล็กเขาก็คิดว่ามันก็มีความเป็นไปได้ที่จะเป็นคนร้ายคนเดียวกันเพราะว่าช่วงเวลาที่คนร้ายลงมือก็ประมาณ 10-15 วันเพราะงั้นอเล็กเขาก็เลยจะบินไปที่ลอสแอนเจลิสเคสเธอก็ขอตามไปด้วยถ้าเกิดว่าแพทย์คนนั้นเป็นคนร้ายจริงๆยังไงเธอก็ต้องรู้สึกคุ้นท่าทางของคนร้ายแน่ๆจากนั้นอเล็กกับเคสก็เดินทางมาที่ลอสแอนเจลิสทีนี้อเล็กเขาก็ชวนเพื่อนของเขาที่เป็นตำรวจมาช่วยงานนี้ด้วยทั้ง4คนก็คอยจับตาดูแพทย์คนนี้ไปสักพักหนึ่งแล้วพอเห็นว่าเขาขับรถออกมาจากบ้านพวกของอเล็กก็รีบขับรถตามออกมาจากนั้นแพทย์ที่ชื่อว่าลูดอฟมันก็ขับรถเข้ามาจอดในป่าอเล็กเขาก็ลองมองดูเหมือนว่าไอ้แพทย์คนนี้มันกำลังทะเลาะกับใครอยู่และดูจากท่าทางเหมือนว่ามันกำลังเตรียมตัวทำอะไรสักอย่างหนึ่งจากนั้นลูดอฟมันก็ขับรถไปที่ผับพอเคสเห็นสถานที่มันคงไม่ลงมือที่นี่หรอกมั้งอเล็กเขาก็บอกว่ามันก็ไม่แน่หรอกลองดูไปก่อนทีนี้เขาก็บอกให้เคสรออยู่ข้างนอกก่อนถ้าเกิดว่าลูดอฟเป็นคนร้ายจริงแล้วมันเห็นเคสขึ้นมาเดี๋ยวมันก็รู้ตัวแล้วก็หนีไปได้อีกจากนั้นพออเล็กเขาเดินเข้ามาข้างในเขาก็เห็นว่าลูดอฟกำลังจีบผู้หญิงอยู่เลยและส่วนทางด้านเคสที่รอไม่ไหวเธอก็ตัดสินใจเข้าไปดูข้างในด้วยดีกว่าแล้วพอเธอเห็นลูดอฟแสดงท่าทางแบบนี้เธอก็บอกอเล็กว่าใช่ไอ้นี่เนี่ยแหละและจากนั้นลูดอฟเขาก็พาผู้หญิงคนนี้กลับไปด้วยและที่ที่มันพามาก็คือบ้านในป่าเหมือนเดิมแล้วพอพวกอเล็กได้ยินเสียงผู้หญิงร้องพวกเขาก็รีบเข้าไปช่วยแล้วพอเข้ามาในบ้านลูดอฟมันก็ไปที่ไหนก็ไม่รู้จากนั้นพวกของอเล็กคนหนึ่งก็โดนยิงและส่วนอเล็กที่วิ่งตามมาทันเขาก็สั่งให้ลูดอฟลงมาจากรถลูดอฟเขาก็รู้อยู่แล้วว่าอเล็กไม่กล้าฆ่ามันหรอกเพราะงั้นมันก็เลยขับรถชนอเล็กแล้วก็หนีมาเลยแล้วที่อเล็กเขาไม่กล้ายิงลูดอฟก็เพราะว่าถ้าเกิดว่าฆ่ามันที่นี่เขาก็คงไม่รู้ว่าหลานสาวของเขาถูกซ่อนไว้ที่ไหนแต่ว่าอย่างน้อยตอนนี้อเล็กเขาก็รู้แล้วว่าเขาต้องตามหาใคร จากนั้นพวกตำรวจก็แห่กันไปที่บ้านของรูดอฟและที่บ้านของรูดอฟก็มีห้องลับซ่อนเอาไว้ซะด้วยแล้วไอ้ห้องนี้รูดอฟเขาก็ทำเหมือนกับห้องแช่เย็นข้างในก็มีเท้าคน15คู่ที่มันเก็บเอาไว้อเล็กเขาก็คิดว่าเหมือนตู้โชว์พวกล่าสัตว์เลยเนาะเวลาเราล่าสัตว์ได้เราก็จะเก็บบางส่วนไว้เป็นที่ระลึกและข้างในห้องนี้ก็มีแต่ข่าวผู้หญิงโดนลักพาตัวไปทั้งนั้นถ้าดูจากการดำเนินงานของมันทั้งหมดรูดอฟเขาไม่ได้ทำงานคนเดียวแน่ๆมันต้องมีเพื่อนของมันอีกคนหนึ่งที่คอยช่วยเรื่องนี้ด้วยและรูดอฟมันก็เคยเรียนมหาลัยเดียวกันที่ไนโอมิเรียนอยู่ตอนนี้ทีนี้อเล็กเขาก็จำหน้าผู้ชายคนนี้ได้ไอ้นี่ไงอาจารย์ที่ปรึกษาของไนโอมิทุกคนที่นั่นก็รู้ดีว่าอาจารย์คนนี้ชอบล่อนักศึกษาของตัวเองนี่อย่าบอกนะว่ามันเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาให้กับรูดอฟอีกคนหนึ่งจากนั้นไม่นานตำรวจที่แคลิฟอร์เนียก็บุกไปที่บ้านของอาจารย์คนนี้และที่ชั้นใต้ดินของบ้านก็มีแต่อุปกรณ์เฟี้ยวๆทั้งนั้นเลยแล้วแถมยังมีการสะสมรูปของผู้หญิงซะด้วยแล้วพออเล็กรู้ว่าอาจารย์คนนี้โดนจับเขาก็รีบมาคุยตอนแรกอเล็กเขาก็พยายามคุยดีๆแต่ว่าไอ้นี่เขาก็บอกว่าก็อย่างที่พวกคุณรู้ว่าเขาชอบมีอะไรกับผู้หญิงหลายคนถ้ารวมๆมาทั้งหมดก็น่าจะเกือบ100คนแล้วมั้งแต่ว่าเขาก็ไม่เคยทำร้ายใครสักคนเลยเนี่ยแล้วผู้หญิงแต่ละคนก็ไม่เคยมีใครมาแจ้งความเขาเลยสักคนหนึ่งทีนี้อเล็กเขาก็โชว์รูปให้ดูนี่ก็คือรูปของเมแกนคนที่กลายเป็นศพคนล่าสุดและรูปนี้เราก็ได้มาจากบ้านของคุณแซคเขาก็ขอใส่แว่นแป๊บนึงใช่เขาถ่ายรูปนี้เองนี่เขากว่าจะได้ท่านี้นี่ลำบากมากเลยนะเนี่ยแต่เขาก็ไม่เห็นว่ามันจะเป็นปัญหาอะไรเลยพวกเมแกนเธอก็สมยอมเองนี่ใช่ต่อให้รูปนี้มันสมยอมก็จริงแต่เชือกที่มึงมัดเนี่ยเหมือนกับตอนที่เขาเจอศพของเมแกนเลยอ๋อไอ้ฆาตกรคงอ่านหนังสือเล่มเดียวกับเขามั้งแล้วทีนี้คุณนักสืบคุณอยากถามเรื่องอะไรอ่ะอย่าบอกนะว่าเรื่องหลานสาวของคุณอยากรู้ใช่ไหมว่าเขาทำอะไรกับหลานสาวของคุณมั่งและนี่เขาก็พูดไม่หยุดเลยจนอเล็กเขาทนไม่ไหวตำรวจแต่ละคนก็ต้องช่วยกันห้ามแล้วพออเล็กเขามาคุยกับเคสเธอก็อยากรู้ว่าตกลงได้คำสารภาพมาไหมอเล็กเขาก็คิดว่าแซกมันไม่ใช่คนร้ายตัวจริงหรอกเขารู้สึกว่าคนร้ายอีกคนนึงมันต้องมีอะไรมากกว่านั้นและส่วนไอ้แซกเนี่ยเขาก็คิดว่ามันแค่อาจารย์บ้ากามคนหนึ่งแค่นั้นเองแล้วสาเหตุที่มีรูปของแซกอยู่ที่บ้านของรูดอฟก็เพราะว่าเขารู้สึกว่ามันน่าจะเป็นการจัดฉากขึ้นมาและส่วนทางด้านเคสที่พยายามนึกดูเธอก็พอจำได้ว่าตอนที่เธอโดนจับเนี่ยบริเวณรอบๆเธอได้ยินเสียงน้ำเต็มไปหมดเลยแม้แต่กระทั่งบนเพดานทีนี้เธอก็เลยคิดว่าเธอต้องโดนจับไว้ที่ห้องใต้ดินแน่ๆอเล็กเขาก็บอกว่าไม่ใช่อ่ะพวก FBI ก็ลองค้นหาพื้นที่ทั้งหมดพวกเขาก็ไม่เจอสิ่งก่อสร้างอะไรเลยแล้วอีกอย่างหนึ่งตอนที่คุณหนีมาคุณก็บอกว่าไม่มีบ้านคนด้วยซ้ำแต่พออเล็กลองย้อนกลับไปดูประวัติที่ดินแถวนี้มันก็เคยเป็นที่ดินของคนคนหนึ่งที่ชื่อว่าเมสันคนที่ชื่อว่าเมสันมันก็มีที่ดินเป็น100 เอเคอร์เลยและที่บ้านของเขายังเชื่อมต่อกับอุโมงค์ประมาณ3กิโลและอุโมงค์พวกนี้ก็ไม่ได้เป็นเส้นทางแค่เส้นเดียวมันก็เหมือนกับถนนหลายๆเส้นมาต่อรวมกันไอคนที่ชื่อเมสันเนี่ยมันก็ใช้อุโมงค์พวกนี้ในการเก็บทาสเอาไว้มั่งหรือไม่บางทีก็เอาไว้เลี้ยงม้าทำการเพาะปลูกมั่งจากนั้นอเล็กกับเคสพวกเขาก็ลองไปสำรวจดูอีกรอบหนึ่งและส่วนทางด้านรูดอฟที่หนีตำรวจมาได้ตอนนี้เขาก็ใช้ที่นี่เป็นที่กบดานก่อนแต่พวกของรูดอฟก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ที่เขาหนีมาอยู่ที่นี่ถ้ารูดอฟหนีมาอยู่ที่นี่เดี๋ยวตำรวจก็แห่กันมาที่นี่อีกรูดอฟเขาก็ไม่ไปอ่ะไม่ไปไม่พอแถมมาเล่นกับผู้หญิงของเขาซะด้วยไอ The Masked Singer เขาก็เลยยิงขู่ไปทีหนึ่งทีนี้อเล็กที่อยู่แถวนั้นพอดีพอเขาได้ยินเสียงปืนก็รีบวิ่งไปดูแล้วพอวิ่งมาเรื่อยๆอเล็กเขาก็เห็นว่ามีประตูซ่อนอยู่ตรงนี้จากนั้นเขาก็ใช้ปืนยิงโซ่แล้วก็บุกเข้าไปข้างใน ไอ้สองคนนี้เขาก็รู้แล้วว่ามีคนบุกเข้ามาที่นี่ แล้วพออเล็กวิ่งเข้ามาข้างในเขาก็ได้เจอกับหลานสาวของเขาสักที แต่ว่าตอนนี้เขาต้องรีบไปจับคนร้ายมาก่อน แล้วพอวิ่งตามมาเขาก็เห็นคนสองคนวิ่งผ่านมาทางนี้พอดี ทีนี้อเล็กเขาก็เลยถวายตะกั่วให้ไป3นัด แล้วก็ดันยิงแม่นโดนรูดอฟซะด้วย แล้วพอจะมาถามรูดอฟว่าอีกคนหนึ่งเป็นใครก็ไม่ทันเพราะว่าตายซะแล้ว แต่ว่าอย่างน้อยตอนนี้ผู้หญิงทุกคนที่โดนจับมาก็โดนช่วยเอาไว้หมด และจากหลักฐานทั้งหมดที่อยู่ในห้องนี้ไอ้คนร้ายที่รอดไปได้อีกคนหนึ่งเนี่ยอีกแค่ไม่เกิน 12 ชั่วโมงพวกเราก็รู้แล้วว่ามันเป็นใคร ทั้งรอยนิ้วมือทั้งหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์ก็อยู่ที่นี่เต็มไปหมด แล้วพออเล็กเขาช่วยหลานของเขาได้ทุกอย่างก็จบ ส่วนเรื่องการตามจับคนร้ายก็ให้ FBI เป็นคนทำต่อ ทีนี้อเล็กเขาก็มาลาเคสว่าอีกไม่กี่วันเขาก็จะไปจากเมืองนี้ละ และเขาก็มาลาคนที่สถานีตำรวจที่นี่ด้วย และทางด้านเคสที่กลับมาอยู่ที่บ้าน จนกว่าตำรวจจะจับคนร้ายได้พวกตำรวจตอนนี้ก็ยังมาเฝ้าหน้าบ้านเธออยู่ และคนที่มาเฝ้าเคสในกะถัดไปก็คือตำรวจที่มีชื่อว่านิก และทางด้านอเล็กที่คิดว่าเรื่องนี้มันน่าจะไม่มีอะไรละ แต่เขาก็คุ้นๆลายเซ็นของฆาตกรขึ้นมา เขาก็จำได้ว่าลายเซ็นแบบนี้เหมือนเขาเคยเห็นที่ไหนเลย แล้วพอลายเซ็นนี้มาลองเทียบดูกับลายเซ็นของคนในกรมตำรวจ ชัดเป๊ะเลยมึงนี่เอง แล้วพออเล็กจะโทรบอกเคสว่าฆาตกรมันเป็นใคร เคสก็ดันสายไม่ว่างเพราะว่าคุยกับเพื่อนอยู่ แล้วพอเธอวางสายนิกมันก็เอาคีมมาตัดสายโทรศัพท์ของเธอ และส่วนทางด้านอเล็กที่โทรยังไงก็โทรไม่ติดเขาก็คิดว่ามันไม่ใช่เรื่องดีแล้ว ทีนี้เขาก็รีบขับรถไปที่บ้านของเคส และส่วนทางด้านเคสเองที่คุยกับนิกไปสักพักหนึ่ง เธอก็เริ่มรู้แล้วว่านิกคือ The Masked Singer แน่ๆ เพราะว่านิกมาเล่นบอกทุกอย่างเลยว่ามันสืบประวัติของเคสยังไง ก็อย่างเช่นขยะที่เคสเอามาทิ้ง มันก็สามารถบอกได้หมดเลยว่ากิจวัตรประจำวันของเธอเป็นยังไง ทั้งเรื่องการกินอาหารหรือว่าการมี SEX อย่างเช่นไอ้ถุงยางที่ใช้แล้วทิ้งเนี่ย มันก็บอกได้ว่าเป็นคนเดิมหรือว่าคนใหม่ แต่ว่าจากที่เขาจับตาดูเคสมา เขาก็รู้สึกว่าเคสก็ไม่ได้มี SEX มาหลายเดือนแล้วใช่ไหม แล้วนี่เคสคุณถือมีดแบบนี้ทำไมเนี่ย คุณจะแทงเขาหรือไง นิกเขาก็ปากดีซะด้วยแน่จริงก็แทงมาเลย โชคดีนะเนี่ยที่ฟันไม่ใช่แทงไม่งั้นกูตายไปแล้วเนี่ย นิกเขาก็รู้ว่าอีกไม่นานเดี๋ยวเขาก็โดนจับแล้วก็ติดคุก นิกเขาก็กล่าวว่าจะมาจัดสักทีก่อนติดคุก แต่เคสเธอก็ไม่ยอม เธอก็สู้จนนิกเกือบสลบ จากนั้นเธอก็ลากนิกมาล่ามเอาไว้กับเตาแก๊ส นิกเขาก็พยายามดิ้นออกมาจนสายแก๊สมันหลุด ด้วยความที่เขาโดนล่ามเอาไว้แบบนี้เขาก็รู้แล้วว่าเขาทำอะไรเคสไม่ได้ เพราะงั้นเขาก็เลยกล่าวว่าก็ตายกันทั้งคู่ที่นี่เนี่ยแหละ โชคดีที่อเล็กเข้ามาที่นี่ทันพอดี นิกเขาก็ท้าว่าถ้าแน่จริงก็ยิงมาเลย แหมฉลาดซะด้วยแก๊สเต็มห้องขนาดนี้กูยิงกูก็ตายไปด้วยอะเดอเล็กเขาก็พยายามคุยด้วยดีๆ แต่ว่านิกเขาก็กวนตีนไม่เลิก เขาก็ถามอเล็กว่าอยากรู้ไหมว่า10 วันที่ผ่านมาเนี่ย ตอนที่เขาอยู่กับไนโอมิเขาทำอะไรไปมั่ง เขารับรองเลยว่าสิ่งที่เขาจะพูดเนี่ยไนโอมิเธอไม่กล้าเล่าให้อเล็กฟังแน่นอน แล้วนิกเขาก็ดันยั่วถูกเรื่องซะด้วย เขาก็รู้นะว่าอเล็กก็คงอิจฉาเขาเหมือนกัน เรื่องตั้งเยอะตั้งแยะไม่พูดมาพูดถึงหลานกู ทีนี้อเล็กเขาก็เลยเอาปืนยิงอัดกล่องนมตายแม่งซะเลย และสุดท้ายหนังเรื่องนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ฟังกันมาถึงตรงนี้ด้วยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับ ใครยังไม่กดติดตามก็กดให้หน่อยสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ